อ่ะทีนี้มาเรื่องเรื่องด่านบ้างดีกว่า ด่านนี้น่าจะ
โอ้ย
น่าจะ
เสียวเลย
เสียง
ฟังแล้วกูสยิวเลย
ด่าน ด่านที่ตราตรึง ใน
โอ้ย
ในเกม
ซีรีส์
ตระกูลโซอืม ขำทำ <laughs> ขำขำนี่คืออ่ะเอามึงก่อนเลยมึงขำอ่ะ
บ้านทันสาสิวะ
<laughs> บ้านหันษานี่บ้านหันษามันอยู่ใน
เออเซนเซนฟอร์เทส
มันอยู่ในภาคไหนนะ
ภาคแรกภาคแรกเซนฟอร์เทสโอ้โหเข้าไป จำได้เลย ไอ้เหี้ยเข้าไปมีเรื่อยไม่เท่าไหร่นะเจอมงเจอมอน เกลียดสุดไอ้ลูกไอ้ลูกไอ้ลูกกลมๆอ่ะ
อ่า
ไอ้เหี้ยแม่งกูแบบจะร้องไห้ แบบบัตรก็เยอะมอนก็เยอะ
อืม
โอ้กว่าจะผ่านมาได้กูรักเลือดเลยไอ้เหี้ยเขาก็จะมีไอ้ เป็นมอนที่อะไรวะเป็นหินมั้งไร้หัวจำชื่อไม่ได้
อืม อืม
เออไอ้ตอนนั้นมันจะอยู่อยู่ข้างล่างเลยแต่กูถือว่าไอ้ลูกตุ้มมันเป็นบอลเป็นเป็นเป็นมอนที่โหดสุดละตอนแรกกูประทับใจมากมากมากที่สุด
มันจะมันจะมีกับดักด้วยเปล่าวะ
ใช่เพื่อนกับดักเยอะมาก
อ๋อไอเหมือนเขาเรียกว่าไงว่าทางมันงงด้วยนะ
ๆใช่ไอ้ที่แม่งมันมีขวานนู่นขวานนี่แล้วก็มีแบบปุ่มนู่นปุ่มนี่เต็มไปหมด
กู โอเค กูจำได้แล้วแล้วแล้วมันจะต้องแบบกูจะต้องแบบไปกดสวิตช์นู่นนี่นั่นแล้วกูจะต้องแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะเลื่อนเปลี่ยนวิถีการการกิ้งของหินอะว่าแบบให้มันกิ้งไปทางไหนแล้วกูก็งงว่านี่กูทำถูกป่าวะอันนี้กูทำถูก
เออ ใช่ ใช่ ใช่แล้วเพื่อนแล้วก็มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยในนั้นไอ้ไปตรง เอ็น พี ซี โอ้โห
อ๋อมันจะมี
มีได้
มันจะมีตัวที่ติดอยู่ในกรงกูจะช่วยมึงยังไงวะ
เออ ไอ้เหี้ยแบบโอ้แม่งตรงนั้นก็มีทางตรงนี้ก็มีทางไปยังไงนี่
อืมอันนี้ตาตึงในในทางที่ดี
ทางที่เหี้ย
<laughs>
เออแต่กูก็ชอบเป็นประสบการณ์ที่เหี้ยดีแม่ง
เป็นประสบการณ์ที่เฮี้ยดี
แบบ ไอ้ลูกตุ้มนี่จริงนะกูแบบกูเครียดเลยกูเห็นแล้วมัน panic อะแบบ
อืม
ต้องไปทางไหนต่อกูต้องหนีไปหรือยังไงอะไรเงี้ยตอนนั้นเหมือนเจอทางตันอะไรเงี้ยหนีก็ไม่รอด
อืม
ไปต่อก็ไม่ได้แบบโอ้บทเรียน
เอออันเนิร์ดมีไหมด่านที่ชอบ
หืม อ่าที่ชอบเหรอภาคสามเลย
ด่าน ใช่
อ่ามันชื่ออะไรนะน่าจะ
อ่า
เอ Irithyll of Boreal Valley สวยมาก
อ๋อไอ้แบบหิมะใช่ป่ะ
แมปหิมะ
อ่าสู้กับ
แม่งเป็นเมืองที่สวยสวยมาก
ทำซี
Pontiff Sulyvahn
กันทำซี
อ๋อโอเค
แมปนั้นสวยสวยแบบสวยชิบหาย
จำได้ละ เฮ้ยแบบนั้นสวยที่มันจะเป็นสะพานยาวๆแล้วเหมือนตรงสะพานนั้นมันจะมีอีอีหมาที่หน้าเหมือนกัสป่ะ
เออเออ
<laughs> เหมือนเฝ้าอยู่ตรงโอ้โหโอเค
ไอหมาทุเรศไอ้เหี้ย
เฮ้ยแบบนั้นสวย
มีสองทางระหว่างมึงจะหนีมันหรือว่ามึงจะสู้มัน
หนีได้ด้วยเหรอ
เหมือนจะเหมือนจะได้ปะเพราะปกติมันมันพุ่งหนี
มันจะมีแบบมันจะมี
มันมีบาเรียนี่มันมีม่านม่านหมอกอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันจะ เอาละเถียง
เออเออใช่
เออ
กันละจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน
จำไม่ได้เหมือนกัน
จำได้แค่ว่า map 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 สวยจริง
ใช่ก็จำได้ว่า ใช่ใช่สวย
มันจะเป็นปราสาทอยู่ไกลๆแล้วก็จะมีดวงจันทร์อยู่ข้างบนเป็นพระจันทร์
โหตอนแบบเข้าเข้าฉากนั้นแบบโอ้โห
อืมสุดยอดจนกระทั่งกูกูเข้าไปลึกแล้วกูเจอพรทิพย์เนี่ยกูหุบยิ้มเลยไอสัตว์
แต่คิด ยิ้มเลยกูยิ้มไม่ออกเลยเหี้ย
แม่งถือดาบคู่มาฟันกู
แรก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 ๆสนุกนะหลังๆสลดไอ้เหี้ย
ครูนั่นคือครูเลยนะเว้ย ครูครูสอน delay เลยนะเว้ย delay attack อะไอ้เหี้ยคนนั้นอะ
เออเออใช่เป็นครูสอน delay เลยเป็นเป็นตัวแบบเป็นตัวที่สอนในเรื่องของแบบว่าอย่าอย่า panic roll อะอย่า panic dodge อะคือแบบไม่ง้างแล้วกูกูหลบก่อนกูหลบก่อนหลบก่อนโอ้ยแบบนี้ดี
เดี๋ยวแล้วกูเจอแล้ว
อ่ะมา
กูกูน่าชอบไอ้นี่เว้ยแกนอาคาย
โอ้ไอ้เหี้ย Dark Dark Souls เป็นอะไรกับ
เออ มัน
map map พวกแบบประมาณเนี้ยเออพวกห้องสมุดพวกอะไรอย่างเงี้ย
ห้องสมุดนะ เออแต่ในภาคสามอะจำไม่ได้ว่าใช่แบบนี้เปล่าที่มันจะมีไอ้อ้วนๆสามตัวอยู่ข้างบนแล้วก็จะมีลิฟต์ใช่ใช่แบบนี้ป่าวะใช่มั้งเออไอ้เหี้ยลิฟต์เนี่ยกูที่กูจำได้ที่กูชอบนะแม่งกูมีปัญหากับลิฟต์ที่สุดแล้วกูหาทางเปิดลิฟต์ไม่เจอ
กูจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เออเออ
พอกูจะหาเจอกูเดินงมตาแตกเลยเหี้ยมอน
เปิด walk through
ก็โหดแม่งมันแบบต้องอ้อมอ่ะอ้อมไปแบบโอ้โหอ้อมไกลที่หาย
ใช่ที่แบบว่าสุดของ map นี้คือเราไปเจอ
ไอ้บอส
ที่เป็นพี่น้องป่ะ
โอ้โหคูฮามั้งเออใช่
อืมที่เขาขี่คอกัน
ใช่รักกันเลยเขารักกัน
โอเค รักกันทำเฮ้ยอะไรแม่งปล่อย
ใช่ใช่ใช่
ultimate จากฟ้าใส่กูไอ้สัส
โอ้โหยับเลยแต่ชอบชอบจริงไอ้เหี้ยมันฟาร์มกูใช้ฟาร์มเวลได้แหละตรงนั้นแหละ
ยิงแสงใส่กู มีอีกไหมมีอีกไหม
เลยชอบกดฟาร์มเป็นพิเศษไอ้ map กระดูกอะไอ้ภาคแรกอะที่มันจะไปหานิโต้มั้งที่แม่งโคตรมืดอะมืดตื้ออะ
เฮ้ย map กระดูกที่ ไฟ อ่ะฮะอ่ะฮะอ๋อ
ชอบมากชอบในที่แปลว่าเกลียดอะ
ชอบที่แบบ <laughs> อ๋อพอจะนึกออกแล้วที่มันมืดมากๆแล้วถ้าเกิดว่ามึงไม่มีไอ
มืด เออ คาตาคอมอะไรอย่างเนี้ยแหละ
อ่าอ่ะฮะ
เออแหละ
แล้วมันจะมีกระดูกกระดูกเยอะมากเลย
ใช่โอ้โหเฮ้ยมึงเดินไปต้นเกมนะไอ้สัตว์นรกชิบหาย
map map ประมาณนั้นก็มีในในภาคสาม
แม่งแล้วกูหลง แต่มันไม่มืดเท่าไหร่กูรู้สึกว่าภาคภาคนั้นภาคแรกมืดกว่า
ภาคแรกมืดกว่าใช่
เออแล้วก็อีกอันหนึ่งไบทาว
โอ้ยโอ้โห Blighttown นี่เป็นที่เลื่องลือเหลือเกิน ว่าเป็นหนึ่งใน
กูรักเลย
map มึงรักเลยเหรอ
รักที่แปลว่าเกลียด เหมือนกัน
<laughs> นี่คือหนึ่งในแบบ นี่คือหนึ่งใน map ที่แบบขนานนามว่าคือแบบเหี้ยที่สุดในตระกูล <laughs> ของแบบ
ใช่
Dark Souls อ่ะอ่ะแบบเกริ่นถึงเขาเรียกไงนะนี่คือ map ในตำนานเว้ยดีแล้วที่มึงพูดมานี่คือนี่คือหนึ่งใน map ในตำนานอย่างแรกเลยนะนี่เป็นนี่เป็น map ที่ซับซ้อนมากในเชิงของการออกแบบ
จริง
คือมึงมามึงเริ่มจากข้างบนเว้ยแล้ว Blighttown เนี่ยมันคือ map ที่แบบว่ามันจะเป็นแบบเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงวะ
ชั้นๆลงไปอะ
ใช่เป็นชั้นๆลงไปเป็นเหมือนเหมือนเป็นเหมือนนั่งร้านต่อๆกันเยอะๆแล้วทำต่อๆลงไปเรื่อยๆแล้วมึงก็ลงไปมึงฝ่าฟันมอนมึงฝ่าฟันจากการที่พยายามไม่กลิ้งตกอีอีนั่งร้านที่แบบว่ามีพื้นที่อันน้อยนิดให้มึงหลบอะ
เออใช่ใช่
ลงไปได้
ยิงนาทีเดียว
ไม่พอนะมึงลงไปเพื่ออะไรวะมึงลงไปเพื่อที่ว่ามึงจะกลับขึ้นมาเว้ยเพื่อที่มึงมึงจะแบบมึงจะมาอีกฝั่งหนึ่งกลับขึ้นมาหรือว่ามึงจะลงไปตีไอ้บอสแมงมุมอะไรเงี้ยใช่ไหมมันจะมี
ใช่ใช่ใช่
ตรงนั้นอีกอะไรเงี้ย
แม่งพอลงไปก็ต้องเจอไอ้โคลนนั่นอีกนะ
โคลนเดินช้าด้วย
โคตรหนืด
เดินช้าหนืดหนืดและแถมแม่งมีมอนแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อน
แบบ
มันจะมีพวกหนอนเปล่าวะหรืออะไรอ่ะอยู่ข้างล่างอ่ะ
นอนเหรอ
หรือเป็นปลิงเหรอหรืออะไรสักอย่างอ่ะที่เป็นตัวแบบ
ยุงมั้งกูจำได้ว่ามียุง
อ่ะมันจะมีมันมีจะมีสักอย่างที่มันแบบว่าหยุยหยุยอ่ะกูจำไม่ได้เลยอยู่ข้างล่างกูโคตรเกลียดมันเลย เหี้ย กูเกลียดอ่ะอะ
ฝังใจ
ไบทาวนี่คือหนึ่งในชาใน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  map ที่กูแบบกูสารพัดเกลียดอ่ะ
จริง
คือมันลงลงยากมากเว้ยเพราะว่าทางมันซับซ้อนแล้วเราไม่รู้ว่าเรากระโดดไปอ่ะเราจะ safe ไหมอ่ะ กับการแบบลงไปตรงเนี้ยแล้วแม่งก็ขมุกขมัวแม่งไม่มีแสง
โอ้โคตรมืดเลยแล้วแบบเขียวๆดำๆอะไรดูไม่รู้เรื่องเลย
ที่ แล้วที่ยากกว่าคือแม่งหาจุด save ยากไอ้เหี้ย
โอ้ไม่มีเลยหลังจากลงมาก็คือไม่มีเลยเจออีกทีข้างล่าง
ใช่เจอกันอีกทีคือมึงต้องแบบเอาตัวรอดลงมาให้ได้แล้วก็แบบมันจะมีมันจะมีแค่แบบว่ามึงลงมึงมาถึง Blighttown ใช่ไหมมันจะมีจุด save ใกล้ๆคือตรงที่เป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าไงวะเป็นสะพานนิดนึงอ่ะแต่มันอยู่ข้างบนเว้ยเป็นสะพานนิดนึง
อืม
มีจุด save มี bonfire อยู่พอมึงจุด bonfire ตรงนั้นเสร็จหลังจากนั้นไม่มีเลยมึงต้องลงมาถึงล่างของ Blighttown มึงถึงจะแบบอีตรงโคลนตมตรงนั้นอ่ะมึงถึงจะแบบสามารถจุด
ใช่
bonfire ได้อีกดีมากที่มึงที่มึงพูดมา
โอ้ยแม่งด้วยความ ไอ้นี่ด้วยนะความโหดร้ายของภาคหนึ่งอะที่แม่งวาร์ปไม่ได้ด้วย
อืม อ๋อใช่มัน warp ไม่ได้
โอ้เดินเดินมาเอาคงเอาของที่ ลมจับเลยที่
เพราะกว่าจะ warp ได้ก็คือนู่นอ่ะเราต้องไป เมืองใหญ่
ท้ายเกมเลย
อืม ไปเจอกับ
ไปตี นมใหญ่
เลดี้
ๆอ๋อเออ
<coughs> อืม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 
ไวฟูของภาค
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้อันนั้นอันนั้นเอาไว้ก่อน
อันนั้นเอาอ่า
แบบหนึ่งก็จะเป็นไอ้นี่ไว้ยไอ้ฟารอนคีปปะวะ
อู้
ที่แม่งเป็นบึงเหมือนกันอะ ในภาคสามที่อยู่ในภาคสามอะใช่ปะใช่นี้ปะวะที่แม่งต้องหา
โอ้ ที่ต้องจุด
หาอะไรวะ
จุดไฟเหรอหรือว่าอืม
จุดไฟเออใช่จุดไฟเพื่อไปหาเจออะ
โอเค Farron Keep โอเค
เออแล้วก็ไม่ชอบแม่งงงกูเดินวนอยู่นั่นแหละไอ้ห่า
แต่
บอลก็มีอะไรไม่รู้เต็มไปหมด
แต่แต่แต่ฟา Farron Keep ก็เป็นหนึ่งในใน map บึงพิษที่เลื่องลือแหละว่าแบบโอ้โหไอ้เหี้ย Dark Souls นี่ต้องมีบึงพิษจริงๆว่ะไม่ดี
ของคู่กันของคู่กันมียาสกิชอบ
มิยาสกิชอบ
ก็ชอบเห็นคนเล่นอดครวญด้วยความทรมาน
ของแท้ไอ้เหี้ย
เออ
ของของเนิร์ดอะมีป่ะกูใช้กูใช้ข้อ
เออ
map ที่ชอบแต่บางทีมันคือ map ที่เราเกลียดอะแหละ
แบบที่เรารัก
นั่นเลย
มาจูล่าแล้วกัน
มาจูรา
ชอบมาจูล่าของ
เวล่า
Dark Souls สอง
อุ้ยสวยสวยแบบนั้นสวย
สวย
แสงอาทิตย์
เออดูพระอาทิตย์น้ำโอ้โหสวยฟินเหลือเกินที่พักใจฮะมีผู้หญิงสวย
สวยงาม
แล้วก็เนี่ยของของของ Elden Ring อ่ะที่มันเป็นโลกใต้พิภพอ่ะโคตรสวยเลยเมือง
อ๋อ อ่า
ซีโอฟรา
อืมที่จะมีแบบดวงดาวอะไรอยู่แถว
ๆโอ้นั้นสวยสวยชอบมาก
อ่า
กูจำได้ว่าแบบเจอครั้งแรกคือตอนที่เราแบบว่าเขาเรียกไงนะเหมือนเจอลิฟต์อะ
ไป เออ
เจอลิฟต์
ก็ลงไปไหนไม่รู้เลยนะ
เจอลิฟต์ในป่าแล้วก็เฮ้ยทำไมมันลงลึกจังวะเฮ้ยมันลึกจังวะเฮ้ยทำไมมันลึกจังวะแล้วพอเดินออกมา
เออ ใต้ดินไม่มีดาวด้วยเว้ย
โอ้เนิร์ดเนิร์ดพูดมาแต่ละอันนี่คือแบบว่าเป็น map สวยๆนี่คือเราเราชอบสุนทรีใช่ไหมเนิร์ดนี่เป็นคนชอบ
ส่วนเรานี่อะไรระทมวะ
แบบ
เออ
ความทรงจำความทรงจำร้ายๆมันหายไปจากสมองกูหมดแล้ว
อ๋อจำได้แต่แบบสิ่งสวยงามใช่ไหม
อ่ะ
ใช่
ไอ้เหี้ย อืมของของทัก
โอ้กูต้องเป็นปมเลย
ของมึงที่พูดมาแต่ละอันเนี่ยนะทักมีแต่แบบอันละทมละ
รักไงรักคือเดินบ่อย
เออ อืม
เออเป็นคนชอบเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เออเข้าใจเข้าใจ
ถ้าอันนี้อันนี้ลิงมีมีอยู่นะไอแมปหนึ่งไอแมปชื่ออะไรแดงๆอ่ะจำชื่อไม่ได้ละ
ขวา ขวาบนหน่อยคาลิดคาลิด
ใช่ใช่ขวาล่าง ใช่ใช่ใช่อันนั้นกูกลัวมากเลยตอนแรกอ่ะต้นเกมกูไม่กล้าไปตรงนั้นเลยเหี้ยสีแดงกูรู้เลย
แม่งสีแดงฉานเลยเฮีย
เหี้ย โหดโหดร้ายแน่เป็นแบบที่โหดร้ายแน่เลยไปนี่ตายแน่
อืม
กูลองไปดูตามคาดเป๊ะ
แม่งทุ่งสังหารชัดๆมังกรแม่งยังโหดเลยสัส
มังกรโคตร เยอะ มังกรโคตรเยอะ
มังกรเสื่อมสลายแล้วมันจะมีไอ้บึงไอ้บึงเสื่อมสลายนั่นน่ะที่มันจะมีพวกแบบ
ใช่
พวกแบบว่ามีมีบอสด้วยนะมีบอสอยู่ตรงกลางด้วยนะ
ใช่ใช่โอ้โหแม่งยิ่งกว่ามึงพิษอีกเสื่อมสลายนี่โคตรแรง
บึงนรก
คาลิดนี่แม่งนรกของแท้เหี้ย
กูเลยแบบดีแล้วที่กูไม่ไป ตามที่กูอยากไปตั้งแต่แรก กูไปแค่ครั้งเดียวคือตอนต้นเกมนะต้นเกมกูไปแค่อย่างเดียวนะเอาดาบงัดไปหนีหมาไอ้ห่าหมาทีเล็กเวน
อืม อ๋อใช่คาลิดเราต้องไปเราต้องไปเพื่อไปเอาดาบดาบเกซอสเนี่ยเออ
ใช่ ใช่ใช่กูไปเอากูกลับเลยแล้วกูไปแมปอื่นต่อ ไปที่ตอนกูแบบถือดาบด้วยสองอันแล้ว เกียร์ซ้อสองอันนะ
เออเออเออกูผูกพันกับ Limgrave ว่ะนี่
โอ้ยลืมเก็บ
รู้สึกเหมือนบ้าน
สวย บ้านที่อบอุ่น
เออ Limgrave นี่เหมือนแบบเหมือนบ้านคือคือมันจะมีแบบ sound แบบเขาเรียกไงวะ sound ใน Limgrave มันจะแบบ เขาเรียกไงอะดูแบบชิลๆอะดูแบบสบายๆอะ
ไหมครับ
<laughs> ดูแบบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว map map ใน Elden Ring มัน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 สวยทุกอันแหละเพราะว่าเขาดีไซน์มาแบบ โอ้พระเจ้าช่วยเออดีไซน์ดีอืมแต่
อืมดีไซน์มาดี
Limgrave เนี่ยที่ให้เพราะว่าแบบความประทับใจแรกอะ get ป่ะ first impression ของการแบบ
อ่า
ตอนนั้นคือแบบกูวิดไว้กับกับพวกมึงอะแล้วแบบว่าเนิร์ดก็วิดไว้เออ กูกับเนิร์ดนั่งคุยเรื่องทฤษฎีกันนะว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยว่ะ <laughs> คุยกันในในแชทกลุ่มว่าแบบเชี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยว่ะว่า
แต่รอ accurate นะ
เออแต่เรา accurate จริงเออ
รอ accurate นะตอนนั้นอะเกือบหมื่นไปแล้วเก้าสิบอะ
เหี้ยโอ้ยพวกพวกกูเห็นอะไรก็หยิบหยิบจับมาเป็นทฤษฎีได้หมดอะกูกับเนิร์ดอะตอนนั้นอะ
อืม แมนจัดด้วยนะ
แล้วก็เปิดเปิดแบบว่าพอเราพ้นจาก tutorial มาใช่ไหมเปิดเราเราเห็นแบบเมืองของ Limgrave นึกโอ้โห งดงามเหลือเกินคุณพี่
ไอ้เฮียแม่งเหมือนแบบ โหนี่สินะรักแท้ที่กูรอมาตั้งหลายปี
ใช่
โคตรคุ้มอ่ะแล้วกูแบบต้นไม้สวย
ว้าวต้นไม้สวยจัง
ออกมาสวย
สวยจังเลยจนกระทั่งแบบว่าเรา
หญ้าสวย
เรากด map อะแล้วเราซูมออกมาโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ใช่ทั้งหมดเหรอเนี่ย
กูเครียดเลยเนี่ย กลัวตีนไก่หน้าเลยเฮียกูจะเดินหมดไหมเนี่ย
พอเดินพอเดินหมดแล้วคิดว่าเอ้ยไปหมดแล้วไอ้เหี้ยไม่มี map เมืองใต้ดิน มี map มี
เออแล้วก็มีแบบแบบย่อยอีกสอง map มั้งใช่ไหม
มี map เมืองใต้ดินไม่พอมีไอไอพอไอ นั่นอีกไอเมืองมังกรอ่ะ
เออ
โอ้โหจะบ้าตาย
กว่าเล่นจบรอบหนึ่งกูอิ่มเลย
<laughs> อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันไอ้เหี้ยเผลอๆ map แม่งยาวกว่ามอนอีกที่คุยกันมาเนี่ยเพลิดเพลินกับความ
จริง
ชอบนู่นนั่น
อุ้ยมัน แบบนี้แบบโอ้ ไม่ได้ไม่ได้
ใช่มันมันสวยงามมันมันเป็นหนึ่งในวิญญาณ แบบจิตวิญญาณของ Dark Souls เลยเพราะว่าแบบมันคือสถานที่ที่ที่ผู้เล่นจะอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
เออแล้วกล้องไม่มีนี่เหรอ แบบบัตรบอลอะไรเงี้ย
map ที่ชอบเหรออ๋อโอเคโอ้ย
เออบัตรบอล
ลืมไปเลย map Bloodborne ใช่ไหม
นี่แบบไม่ได้ไม่ได้กล้องนี่ต้องบัตรบอล
map map Bloodborne ที่ชอบเหรอแต่จริงๆแล้ว
อืม
Bloodborne อ่ะ มันไม่ได้มันไม่ได้กว้างเหมือนกับเกม Souls เว้ยอืม
อืม
ต้องพูดอย่างงี้ map แรกเลยที่ชอบคือโอยานัม
นี่โอยานะ
ทำไมทำไมกูถึงชอบโอยานัมเพราะว่า
โอยานะ
คือมันจะเป็นแบบเวลาเวลาเราเล่นมันก็จะมันเราควรจะไปที่ไหนก็ได้ถูกปะโอยานัมน่าจะเป็น
ใช่
first impression แรกที่แบบว่ากูเจอกูเจอคำคำห้ามหน้าประตูอะ คำเตือนหน้าประตู
อ๋อไอ้
ใช่
ปืนกลนะ
ใช่มีมีป้ายหน้าประตูก่อนแม่งมีหน้าป้ายหน้าประตูก่อนว่าเฮ้ยอย่าเข้าไปนะเว้ยเมืองนี้มันปิดตายกูไม่ต้อนรับมึงถูกไหมเปิดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็บอกว่าถอยหลังกลับไปซะนี่มีมีเสียงว่าถอยหลังกลับไปซะเพราะว่าแบบมึงไม่ควรมาที่นี่พักเดียวเท่านั้นแหละมึงมีปืนกลจากตรงตรงแบบตรงอาคารไกลๆมึงยิงใส่กูปรึ๊ดกูแบบไอ้เชี่ยแม่งไม่ต้อนรับกูจริงด้วยไอ้สัตว์
ปืนกล sniper
ประทับใจด้วยความที่มันเป็นเหมือนแบบเมืองชั้นล่าง
อืม
ของยานำเก่าแล้วมันก็มีประวัติศาสตร์มากมายคือคือโอยานัมเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่แบบว่ามึงจะเจอ lore เจอเนื้อเรื่องที่สำคัญอะเยอะ
อ่า
ว่าแบบเอ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงทิ้งเมืองนี้ไปหรืออะไรเงี้ยมันคือเมืองที่ถูกทิ้งอ่ะเออมันเลยมีบรรยากาศของความแบบ
อืม
เอออึมอึมคึมคึมอะไรอย่างงี้อยู่อ่ะก็เลยชอบเอ่อไอโอยานัมเนี่ยแหละ กับเอ่อไวๆเลยคืออีกสอง map ที่ชอบคือของ ดี แอล ซี ก็คือ map ที่เป็น เอ่อที่ Lady Maria อยู่เป็นหอนาฬิกาเป็นหอเป็นหอทดลองเป็นหอนาฬิกา Lady Maria เขาจะอยู่ชั้นชั้นบนสุด
อืม
แล้วมันก็จะมีกลไกนู่นนี่นั่นคือกูชอบกูชอบไอ้พื้นหลังเขาอะที่มันเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นนาฬิกาเป็นกลไก
เป็นปัดใช่ปะ
แล้วแบบ
อ่า
Lady Maria เขาแบบนอนตายอยู่อะนอนตายอยู่ตรงเก้าอี้อะคือถ้าไปดูปก ดี แอล ซี อะนั่นคือปก ดี แอล ซี เว้ยอืมปก ดี แอล ซี ไอ้ The Old Hunter อะโอ้โหแบบไอ้มันสวยมากชอบแล้วก็ map อีก map หนึ่งก็คือ map ต่อเนื่องกันมาก็คือถ้าเราออกจากตรงนั้นอะก็คือไอ้หมู่บ้านชาวประมง map นั้นคือ map ก่อนที่เราจะไปเจอบอสตัวสุดท้ายที่แบบว่าอ่าตัวขาวๆอะ
อ๋อไอ้ที่เอามาจากคันเลยใช่ปะ
มันตีเรา ใช่ map นั้นแหละชอบด้วยความที่แบบว่ามันเป็นเหมือนแบบประวัติศาสตร์ที่โดนซ่อนไว้อะไรเงี้ยโดยเหล่า hunter อะไรเงี้ยคนที่หมู่บ้านมันมันกลายเป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วแบบว่ามันหดหู่อะ เอาหดหู่อีกแล้วกูไอ้เหี้ยไอ้ Bloodborne กู หดหู่ไม่พอไอ้เหี้ยกูยังไม่ชอบ map หดหู่อีก
ไม่เป็นไรเพื่อนเกมนี้มันมีตรงไหนตกด้วยเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วกูไม่พูดถึง map นี้ได้ไงพูดถึง Bloodborne แล้วกูต้องชอบไอ้ map ในห้วงความฝันเราเนี่ยแหละตอนที่
อ่า
ตอนที่เป็นทุ่งไอ้ทุ่งนั้นอะ
โอ้ตอนท้ายเลย
ใช่ที่เราสู้กับกาแมนแล้วก็ ที่ไอ
สวยมาก
ใช่ที่ Moon Presence มันลงมาสู้ด้วยโอ้โห โคตรอนิเมะ
ครับซีนสวย จัด
<laughs> ชอบเพราะความสวยงามเลยประมาณนี้อืมประมาณนี้สำหรับ map Bloodborne ที่ชอบ